สวัสดีครับ พบกับช่วง ทันข่าวสารฟุตบอล คล็อปป์เปรียบฮาแลนด์เหมือนปีศาจโดยเจอร์เก้น คล็อปป์กุนซือใหญ่ชาวเยอรมัน ยกย่องเออร์ลิ่ง ฮาแลนด์กองหน้าป้ายแดงแมนเชสเตอร์ซิตี้ว่าเปรียบเสมือนไอ้ปีศาจและเป็นการเสริมทัพที่น่ากลัวของคู่แข่งลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกที่น่าสนใจ โดยทางซิตี้ประกาศควักเงินฉีกสัญญาฮาแลนด์ในราคา ห้าสิบเอ็ด ล้านปอนด์เมื่อวันอังคารที่ผ่านมา และจะย้ายสู่ถิ่นเอทิฮัดสเตเดียมในวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม เพื่อตกลงรายละเอียดส่วนตัว โดยบิ๊กบอสชาวเยอรมัน ได้คอมเมนต์เกี่ยวกับอิทธิพลของฮาแลนด์ต่อซิตี้หลังจบเกมที่เขาพาลูกทีมเอาชนะแอสตันวิลล่า สองประตูต่อหนึ่ง ด้วยประตูของโจเอลมาติปและซาดิโอมาเน่ที่วิลล่าปาร์ค โดยนายใหญ่ชาวเยอรมัน กล่าวหลังเกมว่า ฮาแลนด์เขาจะยกระดับทีมได้เยอะมาก เขาเป็นผู้เล่นที่ดีคนหนึ่งเลยล่ะ ซิตี้จะไม่มีวันเป็นทีมที่ชนะเกมเกมหนึ่งเพราะนักเตะคนเดียว เพราะพวกเขามีแนวทางเฉพาะตัว ถ้าคุณนึกถึงฮาแลนด์แล้วก็จะนึกภาพได้ทันทีว่าเขาจะยิงประตูได้มากมายตรงเสาไกล เขาต้องชอบมากแน่ๆ เขายังมีวิธีอื่นๆอีกที่จะเข้าทำประตู เขาคือปีศาจที่แท้จริง เขาได้รับบาดเจ็บก็จริง สองถึงสาม ครั้งที่ดอร์ทมุนด์ แต่เมื่อเขาฟิตเต็มร้อย เขาคือปีศาจ โชคร้ายเหลือเกินสำหรับลิเวอร์พูล แต่มันคือการเซ็นสัญญาที่แสนพิเศษมากสำหรับแมนเชสเตอร์ซิตี้